วันนี้จะเดินทางไปลำปางนะครับ จากเชียงใหม่บ้านถวายอยู่ที่ 80% ครับ 290 โล เวลา 7:39 ไปครับออกเดินทาง
การบันทึกเสียงครับ
อันนี้เป็นคลิป
คือเทคโนโลยี
สำหรับการใช้รถเที่ยวนะ1วันนะครับลำปาง
ในปี ที่ทำให้เขา
บ้านถวายนะครับกับรถ MG4 นะครับผมไปติดตามชมกันได้เลยครับผม
นวัตกรรมเวสติงเฮาส์และนิโค
สำหรับสถานที่แรกครับที่เราจะไป
นำที่
จุดมุ่งหมายก็คือ
เอา
ข้าวซอยป้าบุญนะครับ นี่ตัดมาที่ข้าวซอยป้าบุญเลย สั่งกินกันจุกๆนะครับ เป็นคลิปง่ายๆ อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับข้าวซอยป้าบุญลำปางนะครับ นี่ที่ต่อไปก็จะเป็น บ้านอะไรครับอยู่กลางคาเฟ่กลางเมืองลำปางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อว่า พญาสุเรนนะครับพญาสุเรนเนี่ย เป็น บ้าน เก่านะครับ ผมไปดูในตัว บ้านมาแล้วครับ บ้านนี้เขาก็จะเป็นเหมือนนายฝรั่งสมัยก่อนเข้ามาทำการค้าไม้นะครับ ทางเจ้าของบ้านที่เป็นชื่อว่าพญาสุเรนอะไรเนี่ยเขาก็ เหมือนให้นายฝรั่งอยู่เช่าหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่รู้ประวัติเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ที่มานั่งกันก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่ครับ
อันนี้คือเมนู
มีอาหารด้วยแหละ
กุ้งสโลง
กุ้งสโลง
เฮ้ยใช่ปะ ใช่อยู่ <laughs> นึกว่าบอกเมนูผิดกุ้งสโลงครับท่านผู้ชม นี่กุ้งสโลง
ไปอันนี้ก็พาไปเดินดู ข้างในของตัวบ้านนะครับ ที่เมื่อกี้ถ่ายไว้
ก่อนเข้าครับอย่าลืมนี่เปลี่ยนรองเท้าด้วย
ข้างนอกนะครับ ข้างในก็จะเป็นบ้านทรงโบราณนะครับไปดูบรรยากาศกันเลย
นี่ภายใน
ส่วนชั้นล่างเขาก็จะทำเป็นคาเฟ่เป็นบาร์เหล้านะครับผมกลางคืนน่าจะสวยงามอยู่พอสมควร สถานที่ต่อไปนะครับเราก็ไปวัด ไดบุสุพระใหญ่ ญี่ปุ่นนี่นะครับ อันนี้อยู่ที่ลำปางนะ
แสดงว่าต้องไปทางนู้นอ่ะ
ตามบรรยากาศนะครับ เรามาถึงตอนประมาณเที่ยงๆก็อาจจะมี ความร้อนจากแสงแดดนิดนึงครับ เพราะว่าแดดตอนเที่ยงนะ ก็นิดนึงนะครับ แต่ลมก็มีบ้างครับ อันนี้เราไม่ได้เดินขึ้นมานะ บันไดมันจะมีแค่ตรงนี้นะครับสำหรับการเดินทางมาก็จะมีรถ ของชาวบ้านนะครับ รับส่งอยู่ด้านล่างนะ นี่ก็สักการะไหว้กันนิดหน่อยนะครับผม เรามาถึงข้างบนนั่งรถขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาสักการะพระอะไรพวกนี้ครับ ชมสถานที่ถ่ายรูปนะครับ จะเป็นบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าพอดีมาตอนเที่ยงก็อาจร้อนนิดนึงนะจ๊ะ นี่ครับมีระฆังให้เคาะด้วย มากันได้นะครับ
ทุ ไม่ช่วยเนี่ย
ช่วยไม่ทำไมเนี่ยก็ตีได้
เออ
ดูนะ
เอาเลย
ก็บางช่วงบางตอนอาจจะไม่ได้พูดแทรกเข้ามาในคลิปนะครับ
ใช่3 6
เลี้ยงไปเรื่อย
นี่ครับเขามีเสาอันนี้ผมไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจริงๆเขาเรียกชื่อว่าอะไรครับ อันนี้ก็จะมีเสาแดงแล้วกันผมเรียกว่าเสาแดงแล้วกัน
ว้า
ก็จะทำให้บรรยากาศดูคล้ายๆญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ เสาอย่างนี้ก็จะมีที่อยู่ที่ฝางนะครับผมที่เขาเป็น
เนี่ยใส่หมวกไว้นะพี่ดิ
สร้างสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนเมืองญี่ปุ่นครับเดี๋ยวสักวันเราจะลองไปดูอีกทีนะครับ
มี ตังใครตกไม่รู้ครับ
นี่เป็นภาพมุมกว้างนะครับเราจะเห็น พระใหญ่ไดบุสุนะครับสวยงามตะการตาอยู่ข้างบนนู่นนะครับสีเขียวๆสวยดีนะครับ วัดนี้ก็จะอยู่พื้นที่สูงนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศของเมืองลำปาง เป็นรอบนอกนะครับนี่วัดนี้ก็จะออกมาไกลนิดนึงนะครับ วัดพระชานนี่ครับถ้าจำไม่ผิดครับวัดพระชาน
พอดีตอนที่
วัดพระใหญ่ไดบุสุครับหา ใน Google ในแมปก็ได้ครับขึ้นมาแน่นอนนะครับผม ตอนลงนะครับเราก็จะเดินลงทางบันไดครับบันไดเขาจะมีระยะทางอยู่ประมาณ400กว่าเมตรนะครับสถานีต่อไปนะครับเราก็จะไปแวะที่ครัวเนื้อหอมลำปางนะครับอันนี้ที่เป็น อะไรนะ กะเพราแชมป์โลกอ่ะที่เขาดังๆในนี่แหละผมก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยครับ
เข้ามาถ้าคนเยอะเราก็ไปติดต่อพนักงานนะครับให้เขาหาโต๊ะให้นะ ก่อนที่จะไปนั่งก็คือสั่งไว้เลยนะครับแล้วก็ ค่อยไปนั่งนะครับนี่แล้วก็มา สั่งเป็น สเต็ก เนื้ออะไรนะเสือร้องไห้อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ นี่ก็เป็นแกงเนื้อนี่เป็นซุป วัวนะครับนี่อันนี้ตัวเด็ด
น่าจะอร่อยไม่รู้นะไม่เคยกินมาก่อน
กะเพราเนื้อ แชมป์โลกนะครับผม หลังจากที่ไปลำปางมาเรียบร้อยแล้วก็จะ ชาร์จไฟ MG ขากลับให้มัน 80 เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าใช้จ่ายกันนะว่า ไปกลับลำปาง1วันกับสถานที่เที่ยวต่างๆที่ผ่านมานะครับในคลิปนะครับคร่าวๆก็จะมีอะไรบ้างนะครับ นี่รวมแล้วก็ หมดไปอยู่ที่157 บาทกับอีก88 บาทนะครับผม รวมแล้วเป็น245นะครับสำหรับค่าใช้จ่าย พลังงานในการใช้รถวันนี้สำหรับบ้านถวายไปลำปางนะครับ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างก็บอกกันได้นะครับลองดูนะครับว่า ผมทำคลิปแนวนี้จะรุ่งหรือเปล่านะครับติดตามชมกันได้นะครับสำหรับ รถของฉันนะครับกับ MG4 คันนี้นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ KAIVERAVICH ครับผม